ศาสนาพุทธเนี่ยทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่เป็นเอกคือเป็นทางที่บริสุทธิ์วิสุทธิยาคือมรรคมีองค์แปด เดินมรรคมีองค์แปดก้าวไปด้วยโพชฌงค์เจ็ด คิดพูดทำให้เป็นสัมมา โดยมีสติและความเพียรเป็นเครื่องห้อมล้อม แล้วจะเกิดจิตที่เป็นสมาธินี่คือภาษาไทย คิดพูดทำให้ถูกตรง จิตวิญญาณจะเป็นประธานที่ถูกตรงแล้วคุมเราให้ทำงานเรียกจิตวิญญาณที่ถูกตรงยิ่งทำงานก็ถือศีลห้าถือศีลห้าไม่นานก็ถือศีลแปดถือศีลแปดได้ก็เสียสละมากขึ้นมากขึ้นลด ลดของใช้ดูเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมักน้อยสันโดษ ไม่สะสมยอดขยันเนี่ยวันณะของพระพุทธเจ้าใช่ไหมแล้วก็ก้าวเข้าสู่วรรณะนี้บริบูรณ์ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่วรรณะก้าวมากเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วก็เข้าสู่วิถีพุทธ ตามรอยพระพุทธเจ้าได้มากที่สุด ได้เห็นธรรมแล้วก็ได้เห็นตถาคตมากที่สุดเนี่ยแล้วก็พ้นจากรอบของอุตุไม่งั้นคน